ชีวิตช่างน่าเศร้า
ดอกออดแบล็คแมจิค
ฮีฮีฮี
นี่ไงแสงเหนือ เนี่ยครับ
เข้าอ่ะทำไมเรากากแบบนี้วะ
มึงได้เห็นแล้วนะ
กูรู้สึกว่ากูไปขับรถถังกูยังฆ่าคนได้เยอะมากกว่ากูยิงรถถังหนึ่งคันระเบิดอย่างน้อยตายสี่คนนะเว้ย
ตามผมมา
ให้ต้นเป็น commander ไหม
จริง เออให้ต้น commander ดีกว่า
ต้นลองเป็น leader ดูดิอาจจะเหมาะกับมึงก็ได้นะ
จริงเหรอไม่เอา
จริง
กลัวจัง
อย่ากลัวความผิดพลาดมันเป็นแค่ของคู่กันกับประสบการณ์
ถ้างั้นกูขอลองไปลองDINOLAND ได้ไหม
ไปดิ
เอาดิ
Attention, this is your captain speaking. We are allowed to arrive to DINOLAND.
We going down.
Please contact us later. Over. Contact ไปต้น
เที่ยวบินนี้บินเที่ยวเดียวนะบอกไว้ก่อน
เออเป็นตั๋วเที่ยวเดียวนะ
This is a one-way trip and this shit is about to get real.
ฝั่ง ไม่ใช่ปัญหาเนี้ยบใช่ไหม
กุญแจรักษาความปลอดภัยว่ะ มีกุญแจรักษาความปลอดภัยด้วย
อ๋อไอ้นั้นนะไว้เปิด ไอ้นี่ไว้เปิดประตู <coughs> ไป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 ช่วยพี่เนี้ยบก่อนถึงกูจะยังไม่มีหมวกก็ด้วย
อันนี้มันปลอดภัยแล้วเว้ยตอนนี้
อ้าวเหรอ
ใช่เดี๋ยวปลอดภัยแล้วปล่อยเลย
งั้นปล่อย
ไปปล่อยหมดหน้าที่แล้ว แยกย้ายฟาร์มได้
เฮ้ย ล่าสุดมันลงปิงฟ้าตรงนู้น
นั่นน่ะ ใครยิงอ่ะ
ต้น
เจออะไรไอ้เหี้ยต้น
ไอ้ต้นแม่งเจอโจทย์
พี่ต้น
ตรงฝั่งนู้นเหรอ
อยู่กับกูอยู่กับกู
ต้นอย่าตายปิงหน่อย
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
เฮ้ย เสียงอยู่แถว
อันนี้ประมาณนี้
เสียงอยู่แถวซ้ายกู
หายบุ้ม
ไอ้เหี้ยตัวกูติด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงประตู
โอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปบุ้ม
หลังก็มี
ล้ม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 ตัวหนึ่ง
เฟิร์ส
แป๊บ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 
หน้าเฟิร์สตรงนี้ก็มีหน้าเฟิร์สตรงนี้หน้าเฟิร์สตรงนี้ก็มี
ซ้ำ ไปช่วยเฟิร์สก่อน
เนี่ยปิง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 ส้มปิงส้มปิงส้ม
ระเบิดระเบิดยัดระเบิดยัดระเบิดยัดอย่าเข้าประตู
ปิงส้มปิงส้ม
ล่าสุดล่าสุดนะแค่ล่าสุด
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
ทราบทราบรับทราบ
บอกว่าล่าสุดเด็กๆบอกล่าสุด
เอาไอ้เหี้ยตันเหรอวะโหยแม่งเดินมาเสียเวลาชิบหายเลย
เฮ้ยมันตามกูมานี่หว่าไอ้พวกเหี้ยนี่
ไหนวะ
ไทย
ไหนอะต้น
ต้นเป็นไงบ้าง
เอ้ยหลังกู
เดี๋ยวไปช่วยพี่ต้นก่อนเดี๋ยวไปช่วยพี่ต้นก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสเปรย์มาไม่โดน
กูเวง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 เล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไปเวงเวง
ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ตำแหน่งแล้วนะตอนนี้มันน่าจะนานแล้ว
ปาบีเซตมันปาบีเซต
กูปาบีเซตกูปาบีเซตกูปาเข้าประตู
มีตัวไกลตัวหนึ่งนะอยู่นี่อยู่นี่
ไม่ เปิดมันน่าจะเคลื่อนที่ไปแล้วแหละมันไม่อยู่แล้วแหละนานแล้ว
ฝั่งปิงเหลืองตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อืมเฮ้ยแม่งยิงจากไหนวะ
ไม่พีกแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยยาก็ไม่มี
โดนล็อก
เออเรากำลังโดนล้อมทีม
มีใครมีเกาะบ้างวะ
เฮ้ยมาแล้ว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 มาเสียงมาเสียงมา
มันมีเติมเกาะไหม
มันต้องล้างแค้นไว้กูเชื่อไอ้เหี้ยความแค้นนี้ มาเดี๋ยวกูรับล้างให้ระเบิด แม่งบีเซตนี่หว่าแล้วไป
ไม่มีเซตตรงไหนวะ
หลังเรา
อุ้ยนั่นมันควันละ
มันจะมาเก็บศพเพื่อนไอ้เหี้ยโอ้ควันมาด้วยไม่ยอมหรอก ควันเขียวซะด้วย
อุ้ย
กูล็อกประตูฝั่งนี้นะ
น็อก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  พี่ต้นไปซ้ำเลยมันเจ็บมากๆแล้วออกไปขวา
สวย
ตายแล้ว
กูยังไม่ได้ยินเสียงตีนดิ
เฮ้ย
มันต้องมาเก็บมูชิป กูไม่ยอมหรอก
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ
มีเสียงจริงด้วยวะ เฮ้อ
สวย
เฮ้ย
อยู่นี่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 อุ้ยหมดไอ้เหี้ย
หมด
โอ้ยเฮียแม่งหมดละเยี่ยม
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีมากทำดีแจ่ม
เยี่ยม ทีมเราทำดีสวย
เออ
เนี่ยคนเราเล่นได้ก็เล่นได้อย่างนี้สิ
เออ
<laughs>
สุดยอด
ขอระเบิดคืนแล้วกันนะกูใช้ระเบิดกับพวกมึงไปเยอะมากเลย
เออโหยิงกระสุนอีกเฮีย
ไอ้เหี้ยยาหมดว่ะไม่มียา
เนี่ยยาเยอะมากเลยเฟิร์สมาตรงนี้เลย
เอ้ย เรายึดไดโนพาร์คเว้ยไอ้เหี้ย
ได้แล้วเราก็เป็น
มาแบ่งกับพี่ได้นะ
King of Dino
เออ King of Dino
เอาไปเลย
ในยา
สองอัน
อุ้ยเหี้ยตกใจ
ไหนเนี้ยกรีดร้องดิ
มีเกาะไหมวะ <laughs> เจไหนขอเอา
<laughs> มาขี่ พอเวลาเนี้ยขี่มาหากูแม่งชอบอ้างเบรกเสีย <laughs> เบรกแตก
ทำไมรถมันช้าจังวะ
อัดสุดแล้วเนี่ย70นะ
พื้นหิมะไงเฟิร์ส
Use to unlock security door
เนี่ยแล้วดูดิไอ้ต้นวิ่งมาถึงแล้วอ่ะดูดิ อุ้ย
โอ้โห
ใช้เวลา
โหเหยียบตีน
นี่ไหมข้างในนี้ไหมเดาว่าข้างในนี้ปะ
เนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออใช่ใช่อยู่
มาลง
อยู่ข้าง
ข้างล่างข้างล่าง
มาลงมา
ล่างนี่เลย
ไปเข้าไปดูดิอยากรู้มากเลย
เฮ้ยฟาร์มาสว่ะ
ไหนอะ คูณ8ด้วยกูเอาคูณ6 ก็ได้
ไม่นะเฮ้ย
เอ้ยมีคูณ 8ด้วยอ่ะไหนคูณ8วะ
ฟาร์มาสแล้ว
เออฟาร์มัสฟาร์มัสใช่
ของฟาร์มาส
ไอ้เหี้ยคูณ8ตั้งต้องกระโดดเก็บ <laughs> กูเดินไม่ได้เลย
ดีโฟ
G36C นี่มันดีไหมวะ
ซีโฟเก็บมาแล้วไว้ซีโฟ เอ้ยวง
แต่ M4 กูแต่งเต็ม
ก็ดี ก็แอบดีอยู่นะ G34 พี่ใช้อยู่อะ
ไป ดีกว่า เราวิ่งเข้าวงดีกว่าวงใกล้แล้ว น่ามีเสียงยิงกัน
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยนั่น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 อยู่นู่นอยู่เห็นอยู่
เออเห็นแล้วยิงไหมต้นเดี๋ยว พร้อมกันไหม
กูไม่มี แล้วแต่เลยกูไม่มีปืนทนายกับเคาะมันจะกล้าเลยกูใช้แต่ AR กับ SMG
แม่งมืดอ่ะโคตรมืดเลย
ไหนข้อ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 ไหน
อยู่นี่
เฮ้ย
วิ่งเหลืองวิ่งเหลืองวิ่งหลังหินหลังหิน มาคนละตี้กันอ่ะไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ ตายแล้วเหลือหลังหิน โอ้โหแล้วกูยิงโดนเต็มหัวศพเลย ตาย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 หมดแล้วหมดแล้ว
สวย อัตบอย
มันอาจจะมี
โอ้ควันหลายสีเหลือเกิน
เดี๋ยวกูไปเอารถก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวไปเอารถเดี๋ยวไปรถไป
เออมึงไปเอารถเร็วมานะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาไปรถสี่คนมา
เป็นรถ
รถ
มี
ลายไฟนี่หา
มึงไม่รับกู
คูณแปดนะคูณแปด
ยากนี่หว่า
มีเกาะสามด้วยอุ้ย
มีคูณ6ด้วย อุ้ยมีเกาะ3แต่แม่งพังแล้ว
มีที่ซ่อมไหมว่าเสียดายมากเลย
ที่ซ่อมไม่มีฮะ
ไม่ได้พกมา
ไม่พบร่องรอย
ถ้ามันยิงกันอีกตีหนึ่งแล้วศพอีกตีหนึ่งอยู่ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ยรวมๆกันเนี่ย
เหรอ
ใช่ อุ้ยสัตว์แปร
มีคนยิงพลุ
มีคนยิงอยู่ในเมือง
แฟร์
ในเมืองนี้ในเมืองนี้ปิงเหลืองหน้าเราเลยนี่หว่า
เราไปล่ามันได้นะถ้าจะ
เออใช่
เห็นเป้าก่อนอ่ะอันดับแรก
เก็บ BZ
มีเก็บเสียงข้างในด้วยนะใครจะใช้ก็ใช้
C4 กูไม่มีระเบิดมือเลยว่ะ
ไม่อยากได้อ่ะ
แดกยาเล่นแม่ง ยาเยอะ
รถมันอยู่ในบ้าน
จริงด่านนี้น่าใช้เก็บแสงมากเลยแม่งมืด
มึงเราต้องยึด
กูมาแล้ว โทษโทษโทษเมื่อกี้บูมที่กูดิฟชนมึง
ไม่เป็นไร
กูไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ากูก็เล็งอยู่เหมือนกัน นี่คูณแปดไม่มีใครเอาอ่ะ
มึง
เยอะแล้วเยอะแล้วมีแล้ว ถ้ามันใส่ได้สองอันรวมกันเป็นคูณ คงใส่ไปแล้วติดสองอันเลย
เนี่ยคูณ8 ถ้าใช้
นี่คูณแปดนี่
มันไปอีกแล้วเนี่ย ไปเยอะจังทีนี้
นี่ไอเออของเยอะมากไอตี้นี่คูณแปดทั้งตี้เลยปะเนี่ยไอ้เหี้ย
กดผิดไอ้ห่าเอ้ยเก็บเกาะใครมาใส่
เปลี่ยนมาใช้มาดิดีกว่า
มินี่เหรอ
มึงรอไงกับรอไงเดียมันของมันลงมาแล้วนะ เราลงไปล่อมันไหม
ไหนอะ
ก็
เราไปล่อมันไหม
เสียดายนี่เดลีฉีดเล่นแม่งเลย กูจะเก็บระเบิด
เอาไงดี
มึงไม่กินน้ำเล่นวะบุ๋ม นี่แม็กเทพอะไรบีแซอะไร
วงเดี๋ยว มึง
เฮ้ยมี
เราไม่ไปล่อมันเหรอ
อยู่ในบ้านเมื่อกี้กระโดดอยู่
มันต้องออกมาเอาของไง
ไปไปไหน
โหแต่ว่าโคตรมืดเลยว่ะ
ยิงเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นอยู่เป็นเหลืองล่าสุด
เออ
ให้กูขับล่อให้ก่อนไหมแล้วพวกมึงก็วิ่งเข้าเอางี้ดีกว่าไป
เอ้ยจะดีเหรอ
ได้นี่มาเดี๋ยวกูขับล่อให้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอสังเกตสถานการณ์ก่อนได้ปะ
ได้กูจะไปเข้าบอกนะกูจะขี่ผ่านให้มันยิง มันจะได้สนใจ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงดูเยอะ3ตัวเลย2ตัวเลย
ไหนไม่เห็น
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหนวะพี่ต้นมุมไหนวะ
นี่ปิงแดงปิงแดงปิงปิง ปิงพี่นี่
มันสนใจกูแล้วมันสนใจกูแล้วค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เอ้า
มันกระจายไปแล้ว
โอเคโอเค
แต่
กระจายไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ซ้ายมือมี airdrop นะเฮียซ้ายมือมี airdrop นะสนใจปะ
เออแป๊บนึงนะกูมีปัญหาว่ะเพื่อนยางแตกโอ้
ไอ้บิกิลี่ยิงเนี่ยโอ้ชิบหายละ
แม่นซะด้วย
กิลลี่โดนกิลลี่โดนกิลลี่โดนไอ้เหี้ยมันมี ghillie สองคนเลยว่ะ พี่เนี้ยขับออกมาอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวขับ snowmobile ไปรับได้ไหม
เตรียมล้ม
ตรงนี้
ได้ได้
เออขับไป
มันมีรถอีก
ได้ได้
แล้วไปขับไปแล้วไม่ใช่สัก
คันหนึ่งนี่
เฟิร์สมันเสี่ยง
คนดิ
ได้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 
ไอ้เหี้ยแต่มัน อ๋อนี่ไงมีรถมีดาเซียลายไฟอีกคันหนึ่งไอ้เหี้ยไปด้วยกันนะไปด้วยกันเลยไหม
เก็บไปดับไปแล้ววะ
ไปด้วยกันไหมมีดาเซียอยู่ แต่รถจะพังแล้วอ่ะ
ไปรับ เนี้ยก่อนคนนึงเดี๋ยวกูเล็งให้ก็ได้ไปรับเนี้ยก่อนเลย
ไอ้เหี้ยฉันมองข้างล่างฉันมองเลยให้
รอโพนี้แหละเดี๋ยวกูยึดโพนี้แหละ ไปรับเนี้ยมานี่ก็ได้
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
คุ้มกันดิกด
กิลลี่เจ็บแล้วกิลลี่หลบไปแล้ว กิลลี่แม่งหมวกสามว่ะ
พี่เนฟหลบอยู่ตรงไหนนี่
ที่หลบอยู่หลังบ้าน ตอนนี้มันแต่
โอ้กิลลี่แม่งหมวกสามชัดเจนมากอ่ะ
เฮ้ยพี่เนฟขยับมาขยับมาขยับมาไอ้เหี้ยตรงนี้มันหลบไม่ได้ต้องตรงนี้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 
โดนเต็มหัวไม่ล้ม
โอเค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  ไปเลยไปเลย
ขับรถออกมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนแน่สัส
เดี๋ยวให้สองคนนั้นชุบกันแล้วก็
เฟิร์สแตกกูที
ขี่รถปั๊มยาแล้วให้ขี่รถหนีออกมา เดี๋ยวเรายึดโพนี้แหละ
โอเคเฟิร์สมา
โอ้โหสไนหมดเลย
เรามีรถอีกคันหนึ่ง ไปเร็ว
แป๊บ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  ไหนพี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยวิ่งออก
โอ้โอ้โอ้ โอ้
แป๊บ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 ใจเย็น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 ไอ้เหี้ยมึงถอยเหยียบกู
โอ้จะตายจะตายจะตาย
ไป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 
ไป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  โอ้โอ้โอ้
ต้นยิงรถมันดิ
เดี๋ยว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  โอ้ยเหี้ยกูโดน ก็ต่อขับต่อที่ขับต่อเลยขับต่อเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยหลังก็มีบุ้มหลัง
ไปรับเพื่อนเฟิร์สไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนแล้วหนี
ไม่ได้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 เดี๋ยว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 แป๊บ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 
ลงก่อนลงก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยโอ้ยเนี่ย
หลบก่อน รถไหลนะลงรถไหล
ข้างหลังเราก็โดนยิงเนี่ยกูก็โดนข้างหลังยิง
ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่ล้มสักตัวเลยวะเหี้ยมันบ้าเลย
มันอยู่ตรงไหนกันอะบุมตรงปิงเขียวอ่ะ
ใช่
มาแล้วบูม
เฮ้ยเหี้ยวงไม้สัตว์ไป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 
ไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเสียเพื่อนอีกแล้ว
จริงๆไม่น่าเลยแผนล่อเป้านี่เหี้ยไม่ค่อย work ว่ะ
เออก็
มันเสียเวลา
กูกะจะ
กูบอกอยู่เราไม่แลกชีวิตไอ้เหี้ย
ไม่กูกะจะขี่ออกไป กูกะจะขี่ออกไปเว้ยแต่มัน
มันวิ่งฉีกออกซ้ายไปเหรอวะเอ้ย
ดันแม่นกว่า
ออกไปออก
นั่นนะบุม
มันดันแม่นไป
โดนนั้นหนึ่ง ลงมาละ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปกูกดให้ไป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 
เราวิ่งดีกว่าเข้าวงดีกว่า
ว่าข้างหน้ามีคนนะระวังนะข้างหน้าเรามีคน
โอ้แย่เลยเว้ย
วิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้ายออกซ้ายวงบีบช้า
แย่ละ กูควันปูไว้ก่อนเลยเนี่ย
โอ้เหี้ยเจ็บว่ะ
ปานหมอก เจอปานหมอกกู
ไอ้เหี้ยปืนไฟดิปืนควันนี่แม่งของโคตรดีเหี้ย
จริงของดี
หลบหลังต้นไม้นี่ก่อนได้ไหมวะเลือดก็หมดเฮ้ย
มันอยู่ขวามือเราอะ
นั่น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 
นั่นเราวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
สมอง
กิลลี่ โดนกิลลี่เจ็บ หลังต้นไม้
โอ้ยพี่ต้น
อุ้ยโห
มันสวนไอ้ต้นมานัดเดียวล่วงเลยว่ะ
คานลงมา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 
ลงมาอยู่ครับลงมาอยู่ครับลงมา
แหวงเอ้ยแล้วตัวหลังต้นไม้จะล้มอยู่แล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บนะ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 พี่ต้น
อ๋อรอดหลังต้นไม้เดี๋ยวมันรถเดี๋ยวหลังรถ
อ่า
มันจะยัดพี่ต้นไหมวะ
ขี่ไปแล้วป่ะ
ไม่หรอกมันก็ยิงกับเพื่อนมันยิงกับเพื่อนพวกนั้นอยู่อะ
มียาไหม
มี
ไอ้เหี้ยควันหมดแล้วเหลือลูกสุดท้ายใช้โคตรเปลืองเลย
ซ้ายเรามีไหมเนี่ย
มี
โอ้มีโอ้โห
เขานั้นมีนะบูมมันเพิ่งยิงพี่ต้นล้ม
แย่แล้วเว้ย เราไปไหนได้บ้าง
นั่นน่ะ
ไม่เป็นไรให้มันยิงกันเนี่ย
อุ้ย
เราต้องดันข้างหน้าให้ได้อะ ไอ้ตรงไกลๆช่างมันอะ
นี่ข้างหน้านี่
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่
รอ
เอ้ยกูยิงได้นะ โอ้ยเหี้ยสองคนว่ะมันเห็นกูบุ้ม
เดี๋ยว เห็นแล้ว
ยัง
โดนเจ็บสวย
น็อกหนึ่งอู้
นี่อยู่นี่
วง 20วิ
เรารีบลงไปรีบลงไปรีบลงเนินไปรีบลงเนินไปเดี๋ยวดูที่
ยัง
ไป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 วิ่งไปนี่ตรงนี้มีรถตรงนี้มีรถ
มาละ
วิ่ง
เราวิ่งไต่เนินขวาได้นะ
เดี๋ยวปาเนตไปก่อนนะ
เฮ้ยโอ้โหสะไอ้เหี้ยขวาแม่งวิ่งตัดไป
เนตไปแล้วเนตไปตรงปิงแล้ว
ชิบหายรถ
เฮ้ยขับ
ขี่แล้ว
ขับรถแล้วมาขับรถ
รถขับรถไอ้เหี้ยมาขับรถ
สเปรย์ดิ สเปรย์เลย โอ้โหเนินติดเนินทุกเม็ดเลย หมด
ตายหมด
อีกตี้
หมด
อยู่ขวาเหรอ
มากำลังมา
ขอยาหน่อยสิ
ไหน
ฝั่งเนี้ยล่างเนินเนี้ย
อุ้ยวงไอ้เหี้ยวงเจ็บวงเจ็บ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 
ขอหมวก ช่าง หัวมันแล้วกันกูเอาข้างหน้าดีกว่า
เฮ้ยแฟด
ขอหมวกหน่อย
มันจะยัดเรา
บูมบูมกูแฟดอุ้ยเหี้ย
มา ขวาวิ่งไปแล้ว โอ้ โหกูระเบิดอ้อโดนระเบิด ขวาเอาขวากันนะกิลลี่วิ่งนะสวย
อยู่ไหนวะ
ต้นชุบก็ได้ เล่นก่อนก็ได้เล่นก่อนเลย
อุ้ยเหี้ยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
สวยต้น
ขวา
โอ้โหขวาเออ
โอ้ไม่เป็นไร
อูที่
เหี้ย
นิดเดียว
สอง
ตกหมดเลย
โอ้เสียดายอ่ะ
ไม่เป็นไรเราทำดีแล้ว
ทำดีแล้วเดี๋ยวจุ๊บตูดทีหนึ่ง
เก่งมากๆทุกคน